ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติม งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด แปด เจาะ แปดสอง แปดสาม แปดห้า และ แปดเจ็ด ชุดสามตัว หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า และ ศูนย์ แปด สอง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ